<laughs> ขี่เลย ผู้หนึ่งเดี๋ยว คนมาเที่ยวเยอะเลย
ความหูจะรู้แล้ว
โดดเร็ว
กระโดดแรงเดินกระโดดค่อยๆกระโดดค่อยๆเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
สวนนันทนาค่ะพายะติ๋มมาเที่ยว ว่ายะติ๋มยังไม่เคย มา ตรงนี้มันพุ่งหน่อยพวด อันนี้พุ่งหน่อยกับเปียกแล้วนะ <laughs>
มาถึงมือเล็ก
โอ้โห
ๆแล้วก็มือถอดไปนี่มือมือ
โอ้โห
มืออย่างนี้ ปั๊บ ปั๊บ
เอา โลนลงลางคุณอ่ะ
โอ้มันร้อนอยู่ ไปนี้
นี่นี่ขนมปัง <laughs> ยายเตียนมันรู้ถือไว้ ห้าถุง ถึงแล้วค่ะ สาธุ วานวานวานนี่ตาวานใกล้ๆ
นั่นแม่แม่
ตา
บีบีบี
ฮึบเออ
เนี่ยหมดแล้วไปไกลๆนู่น
นี่แถวนี้มันปลาตัวเล็กเพราะว่าตัวใหญ่เขาอยู่ข้างหน้า
ไปทางนี้อีกทางนี้มันไม่ได้กินเลยพี่เพชรเออ
เออได้กินแล้ว
มันผอมมันไม่ได้กินของไม่ทั่วถุง ไปทางไหน
ไหนไหนไหน ไหนไหนทางไหนลูกอ่ะ จ้าปลาหิวอ๋อปลาหิว
หยิบสองเม็ดเนาะ หยิบเยอะๆกับน้องหน่อยหยิบกำเยอะๆพี่พลอยกำเยอะๆอย่ากำทีละน้อยเออเอาเยอะๆเอาเยอะๆโอ
มาหวานตรงนี้น้ำนี่ปลาเยอะๆทางนี้ลูกเอาไม่ได้ย่า ย่าให้เขายื่นตรงนี้เลย
มาทางนี้มา
ย่าบอกให้เขายื่นตรงนี้เนี่ย
ยื่นทางนี้มั่งมันจะได้กินทั่วถึง
เนี่ยยื่นเข้าตรงนี้ลูกเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เออ
เข้าตรงรูเนี่ยเออเนี่ย เอาตรงนี้เออ
เอาเข้าไปเลยค่ะนั่นแหละค่ะนั่นไง
เออ เอาไหมเอาไหม เอาไหมพี่พลอยเอาไหม ไม่ต้องไปจับข้างล่างนะสกปรกเอากำตรงนี้
โอ้ยไป
กำแล้ว
ตาถือ
ตรงนี้
คุณแม่จำให้
ปาด
ตาหิวตาหิว
เป็นยัง
เอาเปิดให้หน่อย จ๋า ดูโอ้รองเท้าเห็นไหมลูกหลานเจ็บเท้า
ต้องปล่อยเท่าดิแม่
มานี่นะดูยายทำนี่ให้ดูดูนะปึ้ง จ๋า ดูดูดูน้องเพชรดูนี่ดูนี่ดูยายทำนะปึ้ง
เขียวใส่แม่น
ปึ้ง จ๋าจ๋า เออดูน้องเพชรโอ้โห เก่งเก่งมากลูกเก่งมากน้องเพชรทำเก่งเลย
มีกระโดดด้วย
เออ พี่น้องเบิ้งไงเบิ้ง คุณนะ คุณนะ
เอาเลยยายจานเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีหลายป่าดิแม่ไม่มีแต่ป่าเดียวดิ
อืม จ๋าไหนไหนตรงไหนลูกตรงไหนเอาใหม่ เอาขอบคุณค่ะ เอ้ย เอ้ยนี่เย่เย่เย่
เอาในถุงเอาในถุงลูก
จ๋า ดูนะดูยายอย่าทำนะหนึ่งสองจบโอ้โห
มันปลาก็รู้ได้นะเขาเจิดไปได้มันเบ่งไปเลย
เหรอ มายายหนูจะเข้าต้นไม้นะ จ๋าจ๋าจ๋า เอาเพชรให้นะเพชรให้นะลูกโอ้โห น้องทำไมกินของน้องเพชรอร่อยจังเลยหยุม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 เลย
ไปอีกเอาไปที่เดิมอ่ะโยนไป
เออไหนตรงนี้เหรอคะ
คุณมาแบ่งยายทำ
เดี๋ยวนะคะฮึบโอ้โหน้องเพชรเก่งมาก
มีแบ่งยาย
เอามาให้ยายนะมีแบ่งให้ยายด้วยนะเนี่ย
มีแบ่งให้ยายด้วยนะเอาโยนเนี่ยโยนโยนโยน
อ่ะอ่ะ อ่ะปลาสีแดงปลานีโม่หรือเปล่าลูกปลาอะไร กินเยอะๆนะ
กินเยอะ
อ่ากินเยอะๆจะได้โตเร็วๆเหมือนน้องเพชรนะ
หยิบถุงขึ้นมาด้วยลูกหยิบถุงขึ้นมา
งาเป็นเขาเจ้าถามว่าน้องเพชรที่ไหน
ฮะ
แล้วคุณที่ก็อย่างว่าวัน
เพชรอยู่ที่พ่ออยู่คุณ
อู้ อู้
จ้าขอบคุณค่ะ
เขารออยู่ในนั้นนะเขารออยู่ในต้นไม้เยอะเลย
เขายังไม่ได้กินไปทั่วถึงเอาไปไกลๆเอาไกลๆนะฮะมันบ่ได้กินส้มโทได้กินไกลๆแถวนี้บ่
เนี่ย เนี่ยตัวเล็กก็ไม่ได้กินแม่ แมน
เอาแถวนี้ด้วยนะ
จ๋าอุ้มหน่อย มายายอุ้มเหรอลูกโอ้
ไหวบ่ล่ะ ไหวบ่
เออยายอุ้มเหรออุ๊บ
น้ำไปเลยว่าได้ตั้งเสาเลยเนี่ย
ฮะ
ผมน้องขอเขาพูดไปมันพูดร้านเห็นไม่อยู่
โอ้โห
หมดแล้วลูกหมดแล้ว โอ้นี่บ่กล้าบ่กล้าลง
ถ้าคุณยายอุ้มเขาก็จะให้คุณย่าอุ้มอยู่นั่นแหละ
ว้าย
คุณย่าก็จะเหนื่อย คุณย่าต้องให้เขาเดิน
เดินก่อนนะคะในในเดี๋ยวพยันนะ
ไปขี่ชิงช้าไปผมจะถอดรองเท้าหรอ
สีถ่ายรูปก่อน
ไม่ไม่
ไปพาย่าขึ้นไปข้างบน
เดินรองเท้าก่อนนะ
ไปถอดให้หนูหน่อยย่า
อันนี้ถอดรองเท้าก่อนดูข้างในคุณย่าไม่ให้เข้า
ย่าเหนื่อยนะ <laughs>
ไม่เดี๋ยวต้องเอาเครื่อง
เนี่ยเพิ่นเปลี่ยนของเขา
เปิดเกิดเอาที่ล่ะแกะออก ไม่ย่าถอดเลยเออถอดเลยดึงอย่างนั้นเลยไม่ต้องแกะโอเค ไปพาย่าขึ้นไปไหว้พระ อืมไปแล้วนุ่น อืม
ก็จะเอาใส่ตรงไหน
เออนั่งพัก <laughs> ขนาดไส้สินนี่แหละ <laughs> คุณย่าต้องบอกว่าคุณย่าอุ้มไม่ไหว
ย่าอุ้มไม่ไหว
ใช่เขาจะเดินเอาได้อยู่
จะเดินไม่ได้นะคะ
ไหว้พระลูกอุ้ยหมพอดี
โอ้ล่มล่มลูก นั่งนั่งก็ขาต้องสูงขาข้างนี้นะนั่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมลูก มายายพาไหว้พระก่อน เฮ้ยถึงแล้ว
ถ่ายด้วยกัน
เออถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน โอ้ถ่ายรูปกัน
เล่สนุก
ถ่ายรูปกัน
อันนี้ต่อ
มาไหว้พระเร็ว มามาลูกมาไหว้พระกราบพระเร็ว
ล้างมือยังไงลูก ล้างมือกันมือล้างมือกันยัง มือว่าล้าง
ไป
เหม็นหาอาหารปลา
ร้อนร้อนค่ะร้อนร้อน
ของปู่นั่นน่ะ
ไปตีข้องไปตีข้องแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวนะไม่ดูอะไรกันตีข้องไป ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ตีว่าไทยลูก
<laughs> เอาคนละอันค่ะสาธุก่อน
สวัสดีทางขยะมา
สาธุขอให้หนูชื่อเสียงดังก้อง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เออพูดก่อนนะขอให้คุณพ่อบอย ขอให้แม่แอนจ๋า
ตี
เอาพร้อมกันเลยลูกพร้อมกันนะหนึ่งสองโม เอาสามครั้งหนึ่งแล้ว อีกครั้งที่สอง เอา สองอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เออ
ให้ดัง ให้ดังสนั่นหวั่นไหว
เอ อตีให้ถึงตรงนี้พี่พลอยตีให้ถึงตรงนี้
ตีตรงนี้ดิ
เออ
ดังสนั่นหวั่นไหว
อ่ะทีนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยค่ะ
ทางนี้ด้วยพี่พลอยทางนี้ถึงไหม
อ่ะตรงนี้ มองตรงนี้ไงตรงนี้ ตรงไหน ตรงไหนใครจะตีตรงไหน ตีตรงไหนลูก โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มองอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมข้างก็เห็นผม
ตรงนี้ อ่า โอ้คล้องแล้วเหรอ โอ้โห มีสามจังหวะ เออ
แอนแอนมาไง
โอ้โห
โอเค
ดูน้องเพชรเหรอ
เอาตายลูกแล้วนะจ๊ะ
ตายแล้วค่ะแม่
ลูก
โอ้ยโอ้
โอ้ดังแล้วดังแล้ว
อีหัวยาย
ตี
หันหน้าไปพี่เพชร
โอ้
ต้องจอบร้อยเอาละครับ
มันต้องมันต้องหลอยเอา เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยนี่ไงไข่
ร้อยร้อย
อ่า
ร้อย
อ๋อหนูจะตีตรงนี้อ่ะ
นี่ตีตรงนี้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวยายสอน
ไปแล้วมาพ่อแม่ไปแล้วไปแล้วเก็บไว้ก่อน
มานี่ลูก
เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยว รอน้องเพชรด้วย
<laughs> โอ้ยลมรื่นดีจังแท้
อยู่โน่นไปหาตะเล่ไปหายายแตนไป
ให้หนูเหนื่อยหายเหนื่อยก่อนนะ
อยู่นี่ บาลาอยู่นี่ไอเดียมาให้แล้ว
มามาเอาคุณย่านั่งด้วยสิไปไปนั่งคุณย่าจะพาก่อน
เอ้ย
นี่ตรงนี้ที่คุณย่าจะได้จับหนูนี่ไง
ไม่ไม่ค่อย
โอ้นั่งคนเดียว ไม่ให้นั่ง กลัวไม่ตกใช่ไหมคะ